เออโอเคน้องนอเป็นตัวพัฒนาเป็ดปูชิดาวโอ้หล่อเจ๊กเลยนะเออนอตัดต่ออย่าี่ตัดต่อลวนรอโอ้ลวนตอแห่งเกินเร์อ่านับปูชิดาวอย่างนี้โอ้เจ็กตอกเกินเลย lúc hạt hàn đông sakura nhá xíu mà chơi jong tổng đây chó pa nói vậy ta đâu biết bỏ hết tiếc chú sì sẽ cho biết bỏ hay tiếc wow Jung Koo mới da nó waring thai nửa nắp uchi đào oh lùn nọc cu uchi đào nè uchi đào nói น,น, Day, น,น้องนอปะฮนดีน้อง entonces, นอว <brill> ันท <surg> ี่กชี้รูจวนลีเออนน้อต็ตัวพัฒนาแ้ต่อลงมองเจอนน้าเคงจกจชามุกอกตัวเ่อมุจบแพนนอต้องดอกดกล้าดอกละกุลอกตเลียนะไม่เตือนสาป รีสอร์ทคูต่ตัวช่วงนออากาศเยน็เยนเย็อากาศเยน็เยนเย้นรีสอร์ทหูนะ่หจนจะนะรีสอร์ทหู่นจนะอ่ารีสอร์ทเลื่นดมอ่ะตัวปืูเต่าช่วงนอเจ้าปเหนี่ยนีหัวเจ้าตุงรู้ตัวชนบรรยากาศจิตเจีย พับป่องใครเทีย่ยวเตาอย่างเตาโอ้ยนุ่งนอนร่วงแห่งชาติอะโอ้ยนุ่งนอนมงคลตีเจ้าเด้ะอาต้องจักละพับป่องร่วงแห่งเจอเนาะรถรถกังนอนกำลังเล็ก À, là trong không mà bắt cò bắt cò lo tua này bắt lo tua nắp củ chi đào ừ. chi pau lúa chi bao nó nói gì thầu cho xiết à เอ้ยนเราต้องเชียร์ชักลเลยเลยเชียร์ักเลเลยจ้อนอาฮะจะไม่นเม,ม์จะไม่เม,ม์จะชิมาโอกาสหน้ากูจะหล่อตัวโอกาสหน้าก็จะใหญ่ขึ้นมาโอ้ลุวนลวตัวต่อหน้าเลยเ ตัวเราตัวน้องตัวน้องกูีดอกัเอะตั้งใจตั้งใจชดเะพอตอนูน้อกูเเชียกัเโอ้เเชียอย่างเกานะกูชีเดือนกูชีดาวอมพี่น้อง